ครับลำดับต่อไปจะได้ร่วมกันบำเพ็ญทักษิณานุปาทานทอดผ้าไตรบังสุกุลเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับผู้วายชนนะครับผมขออนุญาตกราบเรียนเชิญ ครั้งละสองท่านนะครับเป็นตัวแทนขึ้นทอดผ้านะครับ ครับเมื่อพร้อมแล้วโอกาสนี้ขอเรียนเชิญ ร้านแสงจันทร์หมูกระทะนะครับแล้วก็คุณสันติสวัสดีอสมตำบลโคกตูมสองท่านได้กรุณาขึ้นทอดผ้าไตร บังสุกุลเพื่อเป็นกิจทานเจ้าภาพขอเรียนเชิญครับ ขอกราบนิมนต์พระคุณเจ้าสองรูปครับเพื่อเป็นองค์พิจารณาผ้าขอกราบนิมนต์ครับ
ลงน้ำไปเลยลงน้ำนี้ไม่ต้องวนหรอกลงไปเลยน้ำเออ ไม่ต้องวนหรอก อย่าเพิ่งมาเดี๋ยวก่อนที่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ถือไว้ไม่เป็นไรธรรมดาที่หลัง ธรรมดา
อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาทิตวานิรุนชันติเตสังอุปสมโมสุโข
ครับในนามของคณะเจ้าภาพนะครับก็ขอขอบพระคุณนะครับร้านแสงจันทร์หมูกระทะนะครับแล้วก็คุณสันติสวัสดีนะครับทั้งสองท่านเป็นอย่างสูงนะครับ ลำดับต่อไปครับขอเรียนเชิญ คุณกุลโรจน์นะครับวงรุ่งนะครับท่านเป็นกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิประมงน้ำจืดจังหวัดลพบุรีนะครับและอีกหนึ่งท่านนะครับคุณชัชวาลแก้วทองทั้งสองท่านได้กรุณาขึ้นทอดผ้าไตรบังสุกุลเพื่อเป็นกิจทานจากคณะเจ้าภาพครับขอเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ ครับขอกราบนิมนต์พระคุณเจ้าวัดประสาทนิมิตสองรูปครับเพื่อเป็นองค์พิจารณาผ้าครับกราบนิมนต์ครับ
อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาทิตวานิโรชันติเตสังโวปัสโมสุโข
ครับในนามของคณะเจ้าภาพนะครับก็ขอกราบขอบพระคุณนะครับคุณคุณนรสวงศ์รุ่งนะครับแล้วก็คุณพัชราก้อนทองทั้งสองท่านเป็นอย่างสูงนะครับ ครับลำดับต่อไปขอเรียนเชิญท่านผู้ใหญ่สุนทรช่างทองนะครับแล้วก็ อีกท่านหนึ่งคือคุณเปลี่ยนพลอยศรีงามนะครับเป็นข้าราชการบำนาญนะครับ ทั้งสองท่านได้กรุณาขึ้นทอดผ้าไตรบังสุกุลเพื่อเป็นเกียรติแก่ทางคณะเจ้าภาพ ก็เรียนเชิญทั้งสองท่านด้วยความเคารพครับ ครับขอกราบนิมนต์พระคุณเจ้าสองรูปครับเพื่อเป็นองค์พิจารณาผ้ากราบนิมนต์ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวบอกนะเดี๋ยวบอกนะ ตัดที่ครับออกมาที่ครับตัดตัดออกมาครับ
อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาทิตวานิโรธันติเตสังโปสโมสุโข
ครับในนามของคณะเจ้าภาพนะครับขอกราบขอบพระคุณนะครับคุณเกรียงลอยศรีงามแล้วก็ท่านผู้ใหญ่
บานนะครับรับดอกไม้บานนะครับ
สุนทรช่างทองทั้งสองท่านเป็นอย่างสูงครับลำดับต่อไปครับ ขอเรียนเชิญคุณ พุทธินามปัญญานะครับท่านเป็นข้าราชการบำนาญและก็อีกหนึ่งท่านคือคุณวันนีชำนาญพุทธานะครับ ท่านเป็นข้าราชการบำนาญเช่นเดียวกันทั้งสองท่านนะครับได้กรุณาขึ้นทอดผ้าไตรบังสุกุลเพื่อเป็นเกียรติทานคณะเจ้าภาพ ครับขอเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ ขอกราบนิมนต์พระคุณเจ้าสองรูปครับเพื่อเป็นองค์พิจารณาผ้าครับกราบนิมนต์ครับ
ขากันยาวครับขากันยาวครับ ได้ครับกดข้าม แล้วก็
อานิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาทิตวานิโรชันติเตสังอุปสมโมสุโข
ครับในนามของคณะเจ้าภาพนะครับก็ขอขอบพระคุณนะครับท่าน คุณพุทธินามปัญญานะครับคุณวันนีนามชำนาญพุทธาทั้งสองท่านเป็นอย่างสูงนะครับ
เอาคาถานะครับ
ครับลำดับต่อไปขอเรียนเชิญท่านจำเนียรวัดโต่งและก็ท่านวิชัยประทุมทินนะครับท่านสมาชิกเทศมนตรีเทศบาลตำบลโคกตูม ครับทั้งสองท่านได้กรุณาขึ้นทอดผ้าไตรบังสุกุลเพื่อเป็นเกียรติทานคณะเจ้าภาพ ขอเรียนเชิญทั้งสองท่านด้วยความเคารพครับ ครับขอกราบนิมนต์พระคุณเจ้าสองรูปครับเพื่อเป็นองค์พิจารณาผ้าขอกราบนิมนต์ครับ
ช่วงแขนเหรอ บอกต้องเจาะร้าวแล้วก็ต้องเจาะ ต้องเจาะร้าวแล้ว
อนิจจวัตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาทิตวานิโรจันติเตสังโวปัสโมสุโข
ในนามของคณะเจ้าภาพนะครับก็ขอขอบพระคุณนะครับ คุณจำเนียรวัดโตและคุณวิชัยปทุมดินทั้งสองท่านเป็นอย่างสูงนะครับ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับก่อนที่พิธี ประชุมเพลิงจะเริ่มขึ้นนะครับผมใคร่ขอนำประวัติของนายก้องเกียรติแก้วทองนะครับ มาเรียนให้ทุกท่านได้รับทราบเพื่อเป็นการรำลึกและอาลัยเป็นครั้งสุดท้ายนะครับ นายก้องเกียรติแก้วทองเกิดเมื่อวันที่สองกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกนะครับ ท่านเป็นบุตรของคุณพ่อวิชัยแก้วทอง และคุณแม่สมบุญแก้วทอง มีพี่น้องร่วมบิดามารดาด้วยกันสี่คนดังนี้ หนึ่งนายชัชวาลแก้วทอง สองนายก้องเกียรติแก้วทองผู้วายชน สามนายวิทยาแก้วทอง สี่นางพัทยาแก้วทอง นายก้องเกียรติแก้วทองจบการศึกษาระดับชั้นประถมปีที่สี่ณโรงเรียนบ้านม่วงกับชีวิตครอบครัว ได้สมรสกับนางเพ็ญทิพย์แก้วทอง มีบุตรธิดาด้วยกันสองคนดังนี้นะครับหนึ่งนายกรวิทย์แก้วทอง สอง นางสาวทิพวรรณแก้วทอง นายก้องเกียรติแก้วทองเป็นคนร่าเริงแจ่มใส ชอบช่วยเหลือผู้อื่นเสมอมาจึงเป็นที่รักของทุกคนรอบข้าง ชีวิตการทำงานได้เข้ารับราชการตำแหน่งลูกจ้างประจำอยู่ที่ศูนย์สาธิตและฝึกอบรมไทยเยอรมัน ปัจจุบันคือสำนักงานส่งเสริมและสนับสนุนวิชาการเจ็ดณตำบลโคกตูมอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี โดยได้รับความไว้วางใจจากเพื่อนร่วมงานและผู้บังคับบัญชา ด้วยดีเสมอมา จนกระทั่งได้เกษียณอายุราชการนะครับ ต่อมานายก้องเกียรติแก้วทองได้เกิดอุบัติเหตุนะครับร้ายแรง จากอุบัติเหตุจากรถจักรยานยนต์นะครับและก็ได้รับการรักษาตัวณโรงพยาบาล พระนารายณ์มหาราช จนกระทั่งเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ก็ได้จากไปอย่างสุขสิริอายุได้ หกสิบสอง ปี สร้างความเศร้าโศกเสียใจให้กับครอบครัวและญาติมิตรอย่างหาที่สุดมิได้ มีคำพระได้กล่าวไว้ว่า รูปังชีตติมัจจานังนามโคตังนะชีตติ ซึ่งหมายความว่า ดินจะกลบลบกายวายสังขาร ไฟจะผลาญชีพให้มาลายสูญ แต่ความดีที่ทำได้ค้ำคูณ ย่อมเทิดทูนแทนซากเมื่อจากไป สรีระสังขารอันเป็นอนิจจังที่ทอดร่างสมนิ่ง เป็นร่างของนายก้องเกียรติแก้วทอง และอีกไม่กี่นาทีข้างหน้านี้ ก็จะถูกไฟเผามอดไหม้ไม่เหลืออะไรเลย เหลือแต่คุณงามความดีที่ได้สร้างสมไว้เมื่อครั้งมีชีวิตอยู่ ซึ่งเป็นอดีตแห่งความอาลัยอย่างหาที่สุดไม่ได้ บัดนี้นายก้องเกียรติแก้วทองได้หยุดพักกระแสแห่งชีวิตของท่านแล้ว ตามวัฏฏะสังสาระของมวลมนุษย์ทุกรูปทุกนาม ที่มิอาจหลีกเลี่ยงได้ อกุศลกรรมใดที่เป็นกรรมไม่ดีที่นายก้องเกียรติแก้วทองได้ล่วงเกินท่านทั้งหลาย ไว้ทั้งต่อหน้าก็ดี ลับหลังก็ดี เจตนาก็ดี ไม่เจตนาก็ดี ขอท่านทั้งหลายได้โปรดอโหสิกรรมนั้นแก่นายก้องเกียรติแก้วทองด้วยเถิด กุศลกรรมใดที่เป็นคุณงามความดี ที่นายก้องเกียรติแก้วทองได้กระทำไว้ เมื่อครั้งมีชีวิตอยู่ ขอได้โปรดมาเป็นพลังอำนวยผลดลบันดาลให้ดวงวิญญาณของนายก้องเกียรติแก้วทอง ให้ไปสู่สุคติในสัมปรายภพด้วยเถิด ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ ชีวิตและความตายเป็นของคู่กัน ที่ใดมีเกิดที่นั่นต้องมีตาย ชีวิตของสัตว์ทั้งหลายถูกความเกิดความเจ็บความแก่เบียดเบียนย่อมเสื่อมสิ้นไปตามกาลเวลา ครั้นถึงกำหนดแล้วก็ย่อมแตกสลายไป พระพุทธศาสนาจึงสอนให้พุทธศาสนิกชนพึงประกอบแต่ความดีเป็นนิจ เพื่อความสุขสุขของชีวิตในปัจจุบันและเป็นที่พึ่งพิงในโลกเบื้องหน้าในสัมปรายภพ ในวาระสุดท้ายนี้กระผมขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีทั้งสองท่าน และผู้มีเกียรติทุกท่านได้ร่วมจิตอธิษฐาน เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับดวงวิญญาณของนายก้องเกียรติแก้วทองให้ไปสู่สุคติในสัมปรายภพด้วยการยืนไว้อาลัยหนึ่งนาที ขอเรียนเชิญทุกท่านด้วยความเคารพครับ ครับขอบคุณครับเชิญนะครับ ครับลำดับต่อไปเป็นพิธีทอดพระไตรมหาบังสุกุล โอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธี ท่านกำนันธงชัยอินวรชร กำนันตำบลโคกตูม และท่านพลโทสิทธิชัยคัตพันธ์ อดีตผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สิบสาม จังหวัดลพบุรี ได้กรุณาขึ้นทอดพระไตรมหาบังสุกุล เพื่อให้เกียรติแก่ทางคณะเจ้าภาพ ขอเรียนเชิญทั้งสองท่านด้วยความเคารพครับ
สามสองอัน เออสองอัน หลวงพ่อสองคน น้ำสาม
ครับขอกราบนิมนต์พระสมบัติมหิโตนะครับวัดประสาทนิมิตร ได้เมตตาพิจารณาพระไตรมหาบังสุกุลและเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ในพิธีวันนี้ ขอกราบนิมนต์ครับ
เอ็นหยิบดอกไม้ขึ้นมาด้วยนั่นเอง ดอกไม้โบราณ เดี๋ยวจะบอกให้เดี๋ยวพระจะสวดกัน รอกันไม่ได้ รอไว้ก่อนเดี๋ยวรอกัน เดี๋ยวเดี๋ยว เอานู่นไง บอกให้ออก เดี๋ยว
อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาจิตวานิโรจันติเตสังอุปตโมสุโข
ครับในนามของคณะเจ้าภาพนะครับก็ขอกราบขอบพระคุณนะครับท่านกำนันธงชัยจิตวรชร กำนันตำบลโคกตูมและท่านพลโทสิทธิชัยคตพันธ์ อดีตผู้บัญชาการ มณฑลทหารบกที่สิบสามจังหวัดลพบุรีเป็นอย่างสูงทีเดียวครับที่ได้สละเวลามาเป็นประธานในพิธีในวันนี้นะครับในนามของคณะเจ้าภาพนะครับก็ขอ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับก็ขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงทีเดียวนะครับที่ได้สละเวลามาทางคณะเจ้าภาพนั้นก็ไม่มีสิ่งใดที่จะตอบแทนนะครับก็ขออาศัยบารมีหลวงพ่อขาวแห่งวัดประสาทนิมิตแห่งนี้ขอให้ท่านนั้นมีแต่ความสุขกายสุขใจมีความเจริญรุ่งเรืองในโภคทรัพย์อริยทรัพย์ปัญญาบารมีและมีความสำเร็จในกุศลกิจตามที่ปรารถนาทุกประการนะครับขอกราบขอบพระคุณครับ
วางเลยดิวางไปเลยนะวางไปเลย
อ้าวเขาเกียบ ไปไปไป
ไปลมพัดไปนู่น ว่าเออ